สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมชื่อพั้นช์ชายผู้มักจะมาถ่ายทอดเรื่องราวการผจญภัยอันแสนตื่นเต้นให้ทุกท่านได้ฟังกัน แต่ครั้งนี้ ครั้งนี้ไม่เหมือนทุกๆ ครั้ง เพราะผมต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ที่จะต้องแจ้งให้ทุกท่านทราบว่า Minecraft ยุคไดโนเสาร์จะไม่ได้เล่นจนถึง หนึ่งร้อย วัน อันที่จริงมันจะจบใน part นี้ part เดียวเลยนะครับ ผมอยากให้มองคลิปนี้เป็นคลิปผมพาเดินชมไดโนเสาร์มากกว่าคลิปร้อยวันซะอีกนะครับ และเพื่อเป็นการไถ่โทษ ผมจึงตั้งใจตัดคลิปนี้มากๆ ขนาดที่ผมแทรกช่วงพิเศษกระจายอยู่ทั่วคลิปด้วยนะ ยังไงซะ หากคุณต้องการความสนุกแบบคลิปร้อยวัน ผมการันตีว่ามีแน่นอน แต่หากต้องการตอนจบที่ลงตัว ผมบอกเลยว่าผมเล่นไม่จบด้วยซ้ำ อีกครั้งนะครับ ผมต้องขออภัยในความผิดพลาดที่เกิดกับซีรีส์รอบนี้จริงๆ ผมพยายามแก้ทุกวิถีทางแล้ว แต่เอาเถอะครับ เรื่องนั้นไว้เล่าในคลิปก็แล้วกัน สำหรับตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตรอดโหมด Hardcore หนึ่งร้อย วันในยุคไดโนเสาร์ โลกที่เต็มไปด้วยสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ครองโลกมาก่อนหน้าเราจนถึงเมื่อ หกสิบห้า ล้านปีก่อน ทั้งยักษ์ใหญ่ใจดี สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดมหึมา จนไปถึงนักล่าตัวฉกาจทั้งเล็กกลางและใหญ่ แน่นอนครับว่าโหมด Hardcore เนี่ยหมายความว่าผมห้ามตายเด็ดขาด ถ้าไม่อยากโดนลบโลก และผมจะเอาชีวิตรอดบนโลกนี้ได้ยังไง เราไปชมกันครับ ผมตื่นมายังโลกไดโนเสาร์แห่งนี้ โดยที่ไม่เห็นไดโนเสาร์เลยสักตัว ซึ่งจริงๆก็ดีแล้ว เพราะนั่นซื้อเวลาให้ผมได้เตรียมตัวเบื้องต้นอย่างการ craft อุปกรณ์พื้นฐาน ขุดถ่าน หาอาหาร แต่เวลาเตรียมตัวก็หมดลงตอนที่ผมได้ยินเสียงไดโนเสาร์ตัวแรก มันคือเจ้าโมกานอปเทอรัส สัตว์เลื้อยคลานตระกูลเทโรซอร์ พวกมันกินเนื้อ มีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนต้น ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปีก่อน เมื่อกางปีกแล้วสามารถมีขนาดกว้างได้ถึง ห้า เมตร โมกานอปเทอรัสเป็นเทโรซอร์ที่มีกระโหลกใหญ่ที่สุดจากตระกูลเทโรซอร์ที่มีฟัน ซึ่งกระโหลกนี้ยาวได้ถึง เก้าสิบห้า เซนติเมตรเลยล่ะ โชคดีที่เจ้านี่กินปลา แถมมันยังบินไปติดต้นไม้อีกด้วย ผมก็เลยเลี่ยงมัน แต่นั่นแหละครับ ไม่ทันไรผมก็เจอเข้ากับเซราโทซอรัส ไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดกลาง อาศัยอยู่ในช่วงปลายยุคจูราสสิก ความยาวประมาณ หกถึงแปด เมตร เซราโทซอรัสน่ะแปลว่ากิ้งก่ามีเขาด้วยนะ แน่นอนครับว่าผมชิ่งลงน้ำไปก่อน craft เรือแล้วก็ตรงไปที่ swamp เพราะผมเห็นว่าตรงนั้นมีแกะอยู่ ซึ่งก็น่าจะใช้ทำเตียงได้ แต่มันดันมีแค่สองตัวซะอีก ผมนั่งอุ่นอาหารรอให้เช้า แต่ดูเหมือนว่านั่งรอได้ไม่นานก็มีอะไรบางอย่างอยากมานั่งเป็นเพื่อน หืม โยโย่ ผมไม่อยู่รอดูหรอกครับว่าคืออะไร ผมรีบกวักเรือไปยังภูเขาด้านหลัง เจอแกะเพิ่มหลายตัวก็เลยฆ่ามาทำเตียง หลังกำจัดซอมบี้แล้วนอนให้เช้า ผมตื่นมาก็เห็นว่าที่ซอกภูเขามีไดโนเสาร์ที่น่าจะกินเนื้ออยู่ ผมก็เลยเลี่ยงขึ้นเขาไปก่อน ขึ้นไปได้ไม่นานก็เกือบตายเพราะโดน skeleton รุม เหี้ย
ถ้ากูตายเพราะ ถ้ากู
ถ้าในโลกไดโนเสาร์ผมมาตายเพราะว่าโครงกระดูกเนี่ยคงน่าอดสูน่าดู หลังจากภูเขาไม่ work ผมก็กะว่าจะมุ่งกลับไปทางทุ่งหญ้า แต่ผมคงต้องฝ่าเจ้าเซราโทซอรัสไปก่อน อย่างดีที่เหมือนมันจะงุ่นง่านอยู่กับไดโนเสาร์อีกตัว เจ้าคอริโทซอรัส ไดโนเสาร์กินพืชขนาดกลาง มีชีวิตอยู่ช่วงปลายยุคครีเทเชียส สูง สอง เมตรจากพื้นถึงสะโพก ยาว เจ็ดถึงสิบ เมตร โหนกที่อยู่บนหัวมันนักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าใช้เป็นเหมือนกับแตรขยายเสียง คล้ายกับเจ้าพาราซอโลโลฟัสเลยล่ะ ผมวนเรือกลับมาที่ริมน้ำ craft โล่แล้วก็ไปล่าแพะเพื่อเอาหนัง แต่ก็ไปเจอกับเจ้าเดลโลฟซอรัส ไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดเล็กที่โด่งดังมาจากเรื่อง Jurassic Park มีชีวิตอยู่ในช่วงยุค Jurassic ตอนต้น ขนาดยาว หกถึงเจ็ด เมตร ความจริงแล้วเดลโลที่เราเห็นในหนังว่ามีแผงคอ แถมยังพ่นพิษได้นั้น เป็นสิ่งที่เติมแต่งเข้ามาเพื่ออรรถรสของภาพยนตร์เท่านั้นดิลโลฟซอรัสจริงๆไม่มีทั้งแผงคอและต่อมพิษนะครับ ผม craft บูมเมอแรงหินไว้ใช้ปาหอกเพราะว่ามันตีไกล rapier เพราะเพิ่มเกราะให้เวลาเราถือ แถมผมยัง craft มีดบินมาด้วย เริ่มเยอะใช่ปะแต่เวลาสู้กับพวกกิ้งก่าย้อนยุคตัวเท่าคน ผมว่าเกินไว้ดีกว่าขาดนะครับ หลัง craft อาวุธทั้งคลังแสงเสร็จ ผมก็พุ่งไปฆ่าไดโนเสาร์ตัวแรกของการผจญภัยในครั้งนี้
โอเคโอเคโอเค เฮ้ย อืมอืมอืมอย่านะ อย่านะ โอ้โหเลือดอย่างเยอะ โอเค
เมื่อกำจัดเจ้าตัวฉกาจพ่นพิษไปแล้ว ผมก็ไปปล้นสุสานร้าง เก็บ redstone ขโมยของในกล่อง เอาใยแมงมุม อุ่นอาหารและนอนให้หมดวัน เช้าวันที่สี่ ผมพุ่งไปล่าแกะกับแพะเพิ่ม แล้วก็เหลือบไปเห็นภูเขาหินที่มีแร่อยู่เต็มไปหมด แต่มันถูกบางอย่างเฝ้าเอาไว้ และหลังจากแพะและแกะจำนวนมากรวมร่างฟิวชั่นกันกลายเป็นกระเป๋าเป้ใบใหญ่ ผมก็ตรงไปหาภูเขาแร่ที่เห็นก่อนหน้า พายเรือตรงไปหาไดโนเสาร์ที่เฝ้าภูเขาแร่นี้อยู่ เจ้านี่ชื่อว่าไซโนเซราทอปไดโนเสาร์กินพืชจากตระกูลเซราทอปเซียนันโด่งดัง อาศัยอยู่ช่วงปลายยุคครีเทเชียส สูง สอง เมตร ยาว หก เมตร และหนักได้ถึง สอง ตัน ไซโนเซราทอปถูกพบครั้งแรกที่จีนด้วยนะครับด้วยความรู้ที่มีอยู่ ผมทราบดีว่าเจ้านี่เป็นสัตว์กินพืช และมันจะไม่ทำร้ายผม ผมเห็นมันเดินติดบล็อกอยู่ ก็เลยกะจะเข้าไปช่วยมันนั่นแหละ
เฮ้ยไอ้เชี่ยกูไม่ได้ตั้งใจ ไม่คือกูจะ อื ม
แต่อย่างที่เห็นครับผมไม่ได้ตั้งใจก็หนีตายขึ้นต้นไม้มาข้ามมาขุดแร่ก่อน
งานงอก
ดีนะไอ้นี่มันปีนเขาไม่ได้ ผมเก็บ redstone และเหล็กจำนวนหนึ่งมา craft เครื่องบดแร่ และนี่เป็นการตัดสินใจที่ส่งผลดีระยะยาวมากๆ เพราะเครื่องบดแร่สามารถเพิ่มผลผลิตทองและเหล็กได้ถึง สาม เท่า หลังจากนั้นผมก็เก็บเกี่ยวแร่อื่นๆบนหินก้อนนี้ให้ได้มากที่สุด แต่เพราะไม่รู้ว่าลงไปแล้วไอ้ยักษ์เขาเดียวนี่มันจะเล่นหน้าผมไหม ผมก็เลยตัดสินใจจัดการมันจากที่สูง แล้วก็ craft ขวานเหล็กมาตีมันเพื่อคลายความกังวลไปก่อน ผมลงจากหินแร่มาเก็บ sugar cane และไม่ทันไรก็ไปเจอเข้ากับนักล่าที่น่าจะอันตรายที่สุดของ mod pack นี้แล้ว ฝูง raptor Velociraptor นักล่าตัวฉกาจจากปลายยุคครีเทเชียส มีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านปีก่อน ขนาดยาว สอง เมตร โด่งดังจากภาพยนตร์เรื่อง Jurassic Park และ Jurassic World หากแต่ว่าความจริงแล้วพวกมันตัวประมาณไก่งวงเท่านั้น แถมมีขนอีกด้วย เพียงแต่ในหนังเนี่ยพวกมันถูกนำเสนอให้ขนาดใหญ่ขึ้น สอง เท่าเพื่อความน่ากลัว ทำให้ในภาพยนตร์นั้น Velociraptor ที่เรารู้จักกัน มีหน้าตาคล้ายกับ Deinonychus หรือว่า Utahraptor มากกว่า แต่โคตรจะโชคดีที่ถึงแม้จะมากัน
ไอ้โย what the
สอง ตัว พวกมันดันมาเจอผมในน้ำ ทำให้การเคลื่อนไหวของมันช้าลงอย่างมากผมก็เลยพอจะต่อกรกับมันได้
เอาจริง มึงเอากูแต่หัววันเลยเหรอ ไหวไหมเนี่ยกู เออ อย่านะอย่านะ อย่าโดดนะ อย่าโดดนะ อุ่นเร็วกว่ากูอีกเฮ้ย อืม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  อืม อืมอืมอืม มาดิ มาดิ
พอเห็นว่าเข้าป่าไม่น่าจะปลอดภัย ผมก็โดดขึ้นต้นไม้กะจะเป็นทาซานข้ามป่าไปก่อน แต่มันไม่ work เท่าไหร่เลยครับ
เฮ้ย เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว What?
ผมรู้พวกมันกระโดดสูง แต่สูงขนาดปีนต้นไม้ได้นี่ก็ไม่ไหว แถมมีอีกเยอะด้วยเรื่องราวของผมต่อจากนี้คือโคตรจะลำบาก
โอ้โหมึง
เพราะผมต้องต่อบล็อกข้ามไปนอกป่าให้ได้ แต่บล็อกผมมีจำกัด แถมถ้าร่วงลงไป ผมต้องโดนฝูง raptor ด้านล่างรุมถึงแน่นอน ผมปีนต้นไม้ไปเรื่อยๆ ก็เริ่มเห็นความหวัง ที่นอกป่ามีประภาคารอยู่ หอคอยนี้ถ้าผมหลบเข้าไปได้ ผมอาจจะรอดไปอีกวัน ผมใช้บล็อกจนหมดตัวปีนป่ายมาจนถึงขอบป่า จากตรงนี้ผมมีแต่ต้องกระโดดและวิ่งฝ่าไปเท่านั้น ตอนนั้นผมไม่ได้ยินเสียง raptor ไล่มาแล้วนะฮะ ผมก็คิดว่ารอดแล้วแหละ แต่ผมลืมคิดไปนะครับว่ามันอาจจะมีบางอย่างทำให้พวก raptor เนี่ยกลัวจนไม่กล้าไล่ผมต่อก็ได้
โอ้โห
ครับ ยืนเฝ้าป่าอยู่เลย เจ้านี่คือ Spinosaurus สัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่ตัวแรกที่เราพบใน episode นี้ มีชีวิตอยู่ในช่วงปลายครีเทเชียส เป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่โด่งดังจากภาพยนตร์เรื่อง Jurassic Park สาม แต่ก็เป็นไดโนเสาร์ที่มีความคลาดเคลื่อนของข้อมูลสูงที่สุดเช่นกัน เนื่องจากการศึกษาฟอสซิลที่พบใหม่และวิทยาการของมนุษย์ที่ก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ Spinosaurus ผ่านการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ที่นักวิทยาศาสตร์สรุปเรื่อยมา ตั้งแต่การพบเจอมันในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง จนมาถึงปัจจุบัน ผมนอนบนต้นไม้แล้วในเช้าวันที่ แปด ผมก็กลั้นใจกระโดดลงมา
ไปเว้ย ไป เร็ว
หลังจากหลบเข้าไปในประภาคารได้สำเร็จ ผมก็เห็นว่าแรปเตอร์มันจะตามมากินผมให้ได้ เมื่อผมเหลืออดก็เลยต้องลงไปจัดการกับมันก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดประตูได้ กูถามจริง ว่าแล้วมึงขึ้นต้นไม้ได้ไง นี่นี่นี่
อืมอืมผมขโมย redstone lamp จากด้านล่าง แล้วปีนขึ้นไปชั้นบนสุดของหอคอย หวังให้เจ้าสไปโนมันลืมๆผมไปก่อน แต่แล้วจุดเริ่มต้นของจุดจบมันก็บังเกิดเกมผม crash ตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไรนะครับ คิดว่าก็คงไม่มีอะไร หลังจากกลับเข้าเกม ผมก็มองออกไปยังอาทิตย์อัสดง เห็นเทโรซอร์สักพันกำลังบินอยู่ ผมนอนตื่นมาเช้าวันที่ เก้า มีแผนจะทำเครื่องขุดเหมืองขนาดยักษ์ แต่นั่นยังอีกไกลเลยกว่าจะทำได้จริง ผมโดดลงจากหอคอยให้เร็วที่สุดระหว่างที่สไปโนมันม่วนอยู่กับไก่ป่าโชคร้ายสักตัว ผมก็หนีไปหลบในซากปรักหักพัง แล้วเห็นว่าเทโรซอร์ตัวที่บินอยู่เมื่อเช้า มันก็คือเทราโนดอนนั่นเอง สัตว์เลื้อยคลานตระกูลเทโรซอร์ที่โด่งดังที่สุด เจ้าเทราโนดอนอาศัยอยู่ในช่วงปลายยุคครีเทเชียส ปีกของมันเมื่อกางออกแล้วกว้างได้ถึง เจ็ด เมตร นอกจากจะดังในภาพยนตร์แล้ว เจ้านี้ยังเป็นเทโรซอร์ที่มีการค้นพบกระดูกมากที่สุดอีกด้วย ผมตรงต่อไปยังภูเขาข้างหน้าหวังจะตั้งบ้านบนที่สูง แต่แล้วผมก็โดนสต็อปปึด้วยสไปโนอีกตัว
โอ้เยอะจังวะเฮ้ย
ผมก็เลยต้องเดินอ้อมไปก่อน เดินขึ้นเขาไปได้แป๊บเดียวก็เจอเข้ากับสไตราโคซอรัส อีกหนึ่งสัตว์กินพืชจากตระกูลเซราทอปเซียน อาศัยอยู่ในปลายยุคครีเทเชียส ยาว ห้าจุดห้า เมตร หนักประมาณ สองจุดเจ็ด ตัน หนอของมันสามารถยาวได้ถึง หกสิบ เซนติเมตรเลยล่ะ มองต่อลงไปข้างล่าง ผมก็เห็นว่ามีสไปโนอีกตัวหนึ่งแถวนี้เป็นถิ่นมันจริงๆแหละ
โอ้ แม่งถิ่นมึงเลยเนี่ย
ผมใช้บูมเมอแรงโจมตีหมาในดึกดำบรรพ์ไปตัวหนึ่ง แต่ไม่ทันไรมันก็มีโมซาซอร์มาเกิดบนภูเขาเฉย What the fuck?
What? เจ้านี่คือสัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ที่อาศัยอยู่ในน้ำของปลายยุคครีเทเชียส แน่นอนว่าพวกมันกินเนื้อ สามารถยาวได้ถึง สิบเจ็ด เมตร และหนักถึง สิบสี่ ตัน ไม่ใช่ครับ ในหนังเรื่อง Jurassic World มันตัวใหญ่เกินจริงไปเยอะเลย ผมตอนนั้นไม่ได้เอะใจอะไรเลยครับ คิดไปเองว่าน่าจะเป็นบั๊กที่ไม่ก่อให้เกิดปัญหาใดๆ ซึ่งผมคิดผิดถนัด แต่เพราะคิดตื้นๆแบบนั้น ผมจึงออกเดินทางหาที่ตั้งบ้านต่อ ผมเดินไปเจอกับ Apatosaurus ไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่จากตอนปลายยุค Jurassic ยาว ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เมตร หนักประมาณ สิบหกถึงยี่สิบสอง ตัน กระโหลกของมันเคยถูกเข้าใจผิดว่าเป็นของ Camarasaurus แล้วก็ Brachiosaur ด้วยล่ะ หลังจากมองไปด้านล่างอีกรอบ ผมก็ยังเห็นซากโมซาซอร์เกิดที่พื้นอยู่ แต่นั่นแหละครับ ตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไร ผมนอนบนภูเขาแล้วก็ตื่นเช้ามาวันที่สิบ เดินลงเขามาก็เจอเข้ากับไดโนเสาร์อีกตัว ซูโคไมมัส ไดโนเสาร์กินเนื้อจากตระกูลเดียวกับเจ้าสไปโนซอรัส อาศัยอยู่ในช่วงต้นของยุคครีเทเชียส มีความยาว สิบถึงสิบเอ็ด เมตร หนัก สองถึงห้า ตัน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเจ้าซูโคไมมัสเนี่ยกินปลาล้วนๆเลยครับ ถึงจะรู้ว่ามันกินปลาอย่างเดียว แต่ผมก็กลัวมันเห็นผมเป็นปลานะครับ ก็เลยได้แต่เอามีดขว้างใส่มันจากที่สูง หลังจากรังควานมันเล่นๆ ผมก็เดินหาจุดตั้งบ้านต่อ พอเดินผ่านกลุ่ม Apatosaurus ไปที่หาดแล้ว ผมก็เจอกับ Camarasaurus ที่ลอยน้ำอยู่ สัตว์กินพืชขนาดใหญ่จากตระกูลซอโรโพดา หรือก็คือพวกไดโนเสาร์คอยาว มีชีวิตอยู่ในช่วงปลายยุคจูราสสิก พวกมันยาวได้ถึง ยี่สิบสาม เมตร และหนักถึง สี่สิบเจ็ด ตัน ชื่อของมันแปลว่ากิ้งก่าหัวโพรง เพราะมันมีโหนกที่เป็นโพรงอยู่บนศีรษะยังไงล่ะ ยังไม่ทันได้เล่าต่อ ผมก็เดินไปเจอกับไดโนเสาร์ที่ผมชอบมากๆอีกตัว เจ้านี่คือ Pachycephalosaurus ชื่อยาวๆแบบนี้มันกินพืชนะครับ มันอาศัยอยู่ช่วงปลายยุคครีเทเชียส ยาว สี่จุดห้า เมตร หนักประมาณ หนึ่ง ตัน เจ้านี่เป็นไดโนเสาร์สุดแปลกที่มีกระโหลกสุดหนาเอาไว้ป้องกันตัวหรือใช้ต่อสู้ กระโหลกของมันหนาได้ถึง ยี่สิบห้า เซนติเมตรเลยนะ ผมเมินมันไปก่อนแล้วเดินเข้าเหมืองไปดูของ ผมจำไว้ว่าเหมืองอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะยังไงผมก็อยากที่จะหาที่ตั้งบ้านก่อนมืด มองไปมองมาสุดท้ายก็เลือกเอาตรงนี้แหละตั้งบ้าน นั่นคือในตอนแรกนะครับ แต่หลังจากที่วางของแล้วก็ปูพื้นเล็กน้อยเสร็จ ผมก็เปลี่ยนใจกระทันหัน เพราะอยู่ๆก็เกิดปิ๊งไอเดียว่าอยากจะตั้งบ้านริมผาแทน ผมเดินตรงไปที่เขาลูกยักษ์ และพอดีว่าด้านล่างเนี่ยมันมีแม่น้ำขนาดใหญ่คั่นกลางอยู่ ซึ่งในน้ำก็มีฉลามว่ายวนอยู่ด้วย มันจะเท่ขนาดไหนกันครับ ถ้าบ้านผมยื่นเหนือน้ำออกมาจากริมหน้าผาแห่งนี้ ผมก็จัดเลยสิครับ เอาสแลบไม้สร้างบันไดยาวขึ้นไป พอสูงได้ที่แล้วผมก็ขุดเข้าหน้าผาเพื่อทำบ้าน ผมคราฟกล่องเหล็กและจัดแจงตกแต่งโซนทำงานเบื้องต้นของผม และผมก็หมดวันที่ สิบสอง ทั้งวันไปกับการขุดถ้ำมันจะได้เป็นรูปเป็นร่างนะครับ เช้าวันที่ สิบสาม ผมเดินลงมาเก็บไม้เพิ่ม ก่อนที่ผมจะปะเข้ากับไดโนเสาร์ที่ผมชอบเป็นพิเศษอีกตัว Therizinosaurus แม้จะมีกรงเล็บที่ยาวกว่าสัตว์กินเนื้อ แต่เจ้านี่กินพืชน่าจะบอก มีชีวิตอยู่ช่วงปลายยุคครีเทเชียส สูง เก้าาถึงสิบ เมตร หนักได้กว่า ห้า ตัน เจ้าเทริยากิบอยส์ตัวนี้มีกรงเล็บที่ยาวเกือบ หนึ่งร้อย เซนติเมตร เป็นเล็บที่ยาวที่สุดจากไดโนเสาร์ทุกตัวที่เคยค้นพบมาเลย แต่เพราะไม่มั่นใจว่ามันดุหรือเปล่า ผมจึงเลี่ยงมันไปตัดไม้ในป่า เย็นวันที่ สิบสาม ผมก็ต้องต่อตัวเองข้ามหัวมันเพื่อเข้าบ้านไปอีกที ตอนกลางคืนผมนั่งทำฟันเฟืองทั้งไม้และหิน เพื่อเตรียมการสำหรับวันข้างหน้าที่ผมจะทำเครื่องขุดเจาะขนาดใหญ่ ที่ซึ่งก็ไม่ได้เกิดขึ้นในท้ายที่สุด เช้าวันที่ สิบสี่ ผมลงมาทำบันไดขึ้นบ้านต่อให้เรียบร้อย เก็บแร่บนหินบะซอลต์สีขาวหน้าบ้าน แล้วก็ออกไปขุดเหล็กในเหมืองที่เคยเจอก่อนหน้า นอกจากแร่แล้วในกล่องผมเจอของอย่างป้ายชื่อกับเพชรก้อนหนึ่งด้วยนะ เพราะไม่ได้เอาเตียงออกมาและนี่ก็ไม่ใช่โลกสยองขวัญ ผมจึงวิ่งฝ่าความมืดกลับบ้านมานอนได้ เช้าวันที่ สิบห้า ผมลงมือคราฟโต๊ะประกอบฟอสซิล น่าเสียดายนะที่ผมได้มีโอกาสใช้มันเพียงครั้งเดียว ผมประกอบฟอสซิลแรปเตอร์เข้าด้วยกันและเอาไปวางไว้ตรงระเบียงบ้าน และตอนที่ผมจะออกไปล่าสัตว์เอาหนัง เกมผมมันก็ crash นี่นี่มันรอบที่สามแล้วนะ ตอนนั้นผมเริ่มตังหงิดใจแล้วสิ แล้วผมลืมบอกไปนะครับ ทุกครั้งที่เกม crash ผมมีโอกาสเสียไฟล์ที่อัดไว้ เพราะงั้นผมจึงเปลี่ยน resolution หน้าจอดู เพื่อจะช่วยเบาภาระโปรแกรมอัดไปได้ ซึ่งตอนนั้นผมแก้ปัญหาผิดจุดนะครับ แต่นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมภาพมันแคบลง มาต่อกันก่อน ผมเดินจนมืดรอบทุ่งก็ไม่เห็นแพะสักตัว เลยกลับบ้านมานอนแล้วตื่นเช้ามาวันที่ สิบหก ก็นึกขึ้นได้ว่าแพะมันน่าจะอยู่บนภูเขา ซึ่งก็คือเหนือบ้านผมเนี่ยแหละ ผมจึงคราฟบันไดแล้วปีนไปด้านบนสุด เจอทั้งแพะวัว แล้วก็เหมืองแบบที่เจอด้านล่าง ผมเข้าไปขุดแร่ loot กล่อง แล้วก็ได้เพชรมาโคตรจะเยอะ ซึ่งผมไม่ได้ใช้เลยสักอัน เพราะกะว่าจะเก็บไว้ทำเครื่องขุดเจาะ แต่ก็อย่างที่บอกไปครับ สุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้น ผมออกมาเจอหอคอย dungeon เข้าไปทำลาย spawner loot ของนิดหน่อยแล้วก็กลับลงข้างล่าง เช้าวันที่ สิบเจ็ด ผมเริ่มแผนการสุดอลังการของผมโดยการลงมาถางหญ้า แล้วก็ถมพื้นให้เท่ากัน หลังจากนั้นผมก็ทำการขุดหลุมจนพลั่วหักกลับบ้านไปครับพลั่วมาขุดต่อจนช่วงเย็น ตัดต้นไม้ทิ้งเพราะมันเกะกะ แต่ถ้าถามว่าหลุมนี้จะใช้ทำอะไร จริงๆมันก็เดาไม่ยากเลยครับ ผมจะทำกรงไดโนเสาร์ยังไงล่ะ แต่อยากจะเลี้ยงสัตว์กินเนื้อให้มันอยู่ในหลุมด้านล่าง อารมณ์เหมือนบ่อจระเข้ในสวนสัตว์นะครับ ผมก็เลยต้องขุดหลุมเป็นบ่อไว้ก่อน วันที่ สิบเก้า ผมเอาน้ำไปเทในบ่อที่เตรียมไว้ จะได้มีบ่อเล็กๆในกรง แต่ไม่ทันไรผมก็ crash อีกแล้ว คือการ crash ของผมมันถี่ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ หลังจากกลับมาผมก็เจอสาเหตุหนึ่งของการ crash ใช่ครับ มันคือพวกโมซาซอร์ก่อนหน้า หรือจะพูดได้ถูก มันคือสัตว์น้ำจาก mod นี้ทั้งหมดเลย จริงๆแล้วสาเหตุของการ crash ถี่ๆมันมีมากกว่านี้อีกครับ แต่อธิบายอันนี้แบบง่ายๆก่อน เห็นภาพนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยมันคือดิน แต่เกมน่ะบอกว่ามันคือ biome แม่น้ำ สัตว์น้ำจาก mod ไดโนเสาร์ก็เลยเลือกที่จะไป spawn ตรงนั้น ทำไมเป็นอย่างนี้น่ะเหรอ นั่นเป็นเพราะ mod ที่มีชื่อว่า Realistic Terrain หรือภูมิศาสตร์สมจริง มันเป็น mod ที่ทำให้ Minecraft สร้างภูเขา ลำธาร ป่า และทุ่งหญ้าให้สมจริงยิ่งขึ้น ดังนั้นเพื่อความสมจริงมันจึงเชื่อมบล็อกดินตรง biome แม่น้ำเข้าด้วยกัน เพื่อเพิ่มความสวยงามให้ Minecraft แต่พอไดโนเสาร์น้ำไปเกิด มันก็ขาดอากาศตายอยู่ตรงนั้น ที่แย่กว่าก็คือไดโนเสาร์เนี่ยเวลาพวกมันตาย มันจะ drop ไอเทมจำนวนมหาศาล ก็คือของอย่างชิ้นส่วนกระดูกมันนั่นแหละทำให้ไอเทมเหล่านี้เกิดการกระจุกกัน แล้วก็ bug อยู่ในภูเขา ส่งผลให้เกมของผม crash ในที่สุด และก่อนคุณผู้ชมจะพุ่งเป้าความสงสัยมาที่คอมผมนะ ผมใช้ ซี พี ยู Core ไอ เจ็ด Gen สิบสอง การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ พร้อมแรม สิบหก กิกะไบต์ แบ่งให้ Minecraft ไปแล้ว แปด จิก คอมผมเนี่ยเล่น God of War ปรับสุดยังลื่นหัวแตกเลยครับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะ stream God of War นะ มา มาดูด้วย อีอีนั่นคือเหตุผลแรกครับ เดี๋ยวเหตุผลอื่นๆ จะตามมาอัดตูดผมทีหลัง ไปต่อกันก่อนดีกว่า หลังเก็บซากโมซาซอร์เสร็จ ผมก็กลับมาทำห่วงทองคล้องใจ Golden Lasso ไอเทมนี้สามารถใช้จับสัตว์ได้ทุกตัวในเกม ใช่ครับ ผมจะใช้มันจับไดโนเสาร์ ผมยังไม่บอกหรอกนะว่าตัวอะไร แต่เอาเป็นว่าวันที่ ยี่สิบ ผมรู้สึกว่าหลุมนี้มันเล็กเกินกว่าจะเลี้ยงไดโนเสาร์ตัวนี้ ผมก็เลยลงมาขุดต่อ แต่ระหว่างจะวิ่งกลับบ้าน ผมก็เจอเข้ากับฝูงบิลเซบูโฟกบยักษ์ดึกดำบรรพ์ที่ยกพวกมารุกรานบ้านผม ผมสังหารพวกมันไปแล้วก็ลงมาขุดหลุมต่อ หลังจากใช้วันที่ ยี่สิบ ทั้งวันนั่งพยายามขุดหลุม ผมก็คิดอยากหาวิธีทำงานให้เร็วขึ้น เพราะร้อยวันนี้ซึ่งก็คือไม่ถึงนะสรุป ผมตั้งใจว่าจะเลี้ยงไดโนเสาร์สักสิบตัว จะมานั่งขุดหลุมช้าแบบนี้ก็คงไม่ทันการ ผมจึงจะทำ destruction wand หรือคทานักขุดที่สามารถขุดทีหลาย ๆ บล็อกได้ แต่ผมต้องใช้กระดาษก็เลยออกไปหาต้นอ้อย แล้วก็เอ่อ crash ครับ แต่ crash รอบนี้ทำให้ผมเสียไฟล์ตอนเจอต้นอ้อยแล้วก็เอามาปลูกด้วย ผมขอโทษจริงๆนะครับ เอาเป็นว่ามันเกิดขึ้นและจบลงไปแล้วนั่นแหละ ถึงตอนนี้ผมตัดสินใจเปลี่ยนมาอัดทางหน้าจอแทน จะได้ไม่เสียไฟล์ในการอัดอีก เห็นบอกครับ ผมพยายามหาทุกวิถีทางที่จะยื้อซีรีส์นี้ให้รอดไปได้แล้ว ผมกลับเข้าเกมมาครับถุงนอน นอนในถุงแล้วก็ขุดหลุมต่อจนหมดวันที่ ยี่สิบสองอ้อไม่ใช่ครับ มันผม crash อีกรอบก่อน เห็นปะผมสู้ชีวิตนะแต่ชีวิตแม่งสู้ผมกลับอะวันที่ ยี่สิบสาม เมื่อพอใจกับขนาดแล้ว ผมก็ทำการตกแต่งหลุม ทั้งปูหญ้าปลูกต้นไม้ทำน้ำตก นี่มันควรจะเป็นกรงที่สวยมากแท้ๆ น่าเสียดาย วันที่ ยี่สิบสี่ ผมตีกรอบเตรียมวางรั้ว กลับขึ้นบ้านไปคราฟฐานรั้วไฟฟ้า เสารั้วแล้วก็ลวดไฟฟ้าลงมาวางไว้ที่สี่มุมของกรง พร้อมกับการขึงลวดรอบกรงจนลวดหมด ก่อนจะหมดวันผมตัดสินใจคราฟของสุดจะเจ๋ง เจ๋งโคตร เจ๋งจนโลกกูแตก มันคือ feeder หรือเครื่องให้อาหารธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละ แต่ผู้พัฒนาเกมไม่เขียนเตือนกันบ้างเลยว่ามันไม่เสถียร craft เสร็จผมก็ตื่นมาเอาลวดที่ craft มาเพิ่มไปขึงต่อให้เสร็จ ซึ่งครับ crash ไอ้ ตอนนี้ผมไม่ไหวละแต่อยากลองสู้ต่อให้สุดทาง แล้วเหมือนเกมมันก็รู้นะครับ ว่าผมเนี่ยเริ่มจะหมดความพยายามแล้ว เดี๋ยวดูว่าสุดท้ายมันจะบีบผมยังไง กลับมาไฟต่อโดยการเอาคันโยกไปวางเพื่อให้พลังงานแก่เสาไฟฟ้าแต่ละต้น หลังจากนั้นผมก็ทำทางเข้ากรง และตอนจะคราฟคันโยกเพิ่มนั้น ไอ้กูแค่จะคราฟ รอบนี้ผมสังหรณ์ใจไม่ดีเลย เพราะตอนที่ผมพยายามจะเปิดเกมมาอีกครั้ง ผมกลับเปิดไม่ได้ เกม crash ตั้งแต่ยังไม่เข้า แต่สุดท้ายก็กดเข้าจนได้ พอกลับมายังโลกดึกดำบรรพ์ผมก็เอา slab หินวางเป็นฐานลวดไฟฟ้ารอบกรง กลับบ้านมา craft ประตูเหล็กให้กรงนี้ และระหว่างรออุ่นกระจก ผมก็ทำใจให้สงบโดยการวางกรอบหินให้บันไดกับระเบียงบ้าน และตอนเย็นของวันที่ ยี่สิบหก ผมก็ได้เอาประตูเหล็กไปวางจนได้ เช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ดผมคราฟตะข่ายจับปลา เพราะผมน่ะอยากจะเป็นราชาโจรสลัด หยอกหยอกผมจะจับปลาเนี่ยแหละ เพราะไดโนเสาร์ที่ผมจะเลี้ยงมันกินปลาเป็นอาหารยังไงล่ะ นั่นแหละครับ พอวางตะข่ายเสร็จ ผมก็ออกไปล่าปู ปูเสร็จก็ไปล่าฉลาม เพราะผมกะว่าระหว่างรอปลาติดตะข่าย ผมจะเอาเนื้อปูกับเนื้อฉลามไปใส่ในเครื่องให้อาหารสุดจะล้ำนี่ได้ อ้อแล้วหลังจากนั้นผมก็ ก็ ก็ไม่มีหลังจากนั้นละครับ ครับ จบแล้ว ไปไปไปแยกย้ายแยกย้าย ไม่มีไดโนเสาร์แล้ว เหลือแต่ไดโนเสาร์เนี่ย ยัง ยังจะเล่นอีก คือ ก็ไม่ได้ล้อเล่นหรอกครับ มันจบตรงนี้แบบงงๆจริงๆ แต่ไอจะไม่อธิบายมันก็จะยังไงอยู่นะ อย่างที่ทุกคนพอจะเดาได้ครับ เมื่อกี้มัน crash ซึ่งตอนแรกผมก็กดเข้าเกมใหม่ตามปกติ แต่พอเข้าโลกนี้มาได้ไม่ถึงวิ เกมก็ค้าง Java หมุนติ้วติ้วติ้ว มันไม่ได้ crash นะครับ มันค้างผมทำใหม่เป็นสิบรอบมันก็ยังค้างอยู่ ผมจึงทำการอ่านไฟล์ที่แจ้งว่าอะไรทำให้เกม crash ถึงจะไม่ได้เขียนไว้ตรงๆ แต่อ่านคร่าวๆแล้วผมได้ข้อสรุปว่าปัญหามันเป็นที่ mod BuildCraft ซึ่งคือ mod ที่ผมจะเอามาทำเครื่องขุดสุดจะเท่เนี่ยแหละ mod นี้มันเติมสิ่งที่เรียกว่าบ่อน้ำมันเข้ามาด้วย ซึ่งหลายๆ ครั้งมันไปเกิดอยู่ใต้โลก แล้วไอ้ไดโนเสาร์เนี่ยมันคิดว่าเป็นน้ำ มันก็เลยไปเกิดในน้ำนั้นครับ ซึ่งก็ทำให้เกม crash อีก พอผมเอา mod นี้ออกแล้วลอง run ใหม่ดู มันก็ crash อยู่ดี แต่ด้วยสาเหตุอื่น ไล่ให้ผมกลับไปอ่านไฟล์รายงาน crash อีกรอบ รอบนี้ปัญหาเหมือนจะเกิดกับบล็อกให้อาหารจาก mod ไดโนเสาร์เนี่ยแหละ ถึงตรงนี้ผมไปต่อไม่เป็นละครับ mod ใหญ่ สาม mod ที่ประกอบสร้างโลกนี้ขึ้นมา มันดันมาขัดแย้งกันเองซะนี่ นี่ยังไม่รู้ว่ามี mod อื่นตีกันอยู่ในแพ็คอีกไหมนะ และตอนนี้ไฟล์โลกร้อยวันไดโนเสาร์ก็ยับยุยี่จากการ crash ติดกันหลายๆ รอบ ทำให้ไม่มีโอกาสแม้แต่จะกลับเข้าไปอีกแล้ว ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือโลกที่ผม save ไว้ก่อนจะถึงวันที่ ยี่สิบซะอีก คือผมอยากให้คุณผู้ชมเห็นกรงนี้ตอนเสร็จแล้วว่ามันสวยขนาดไหนจริงๆนะครับ ผมเฉลยเลยละกันครับ ผมน่ะจริงๆ อยากจะไปจับ Baryonyx มาเลี้ยง ดังนั้นเรามาทำความรู้จักกับไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายของซีรีส์นี้ ที่เกือบได้กลายเป็นสัตว์เลี้ยงของผมกันดีกว่า Baryonyx เป็นไดโนเสาร์จากตระกูล Spinosauridae หรือก็คือญาติของ Spinosaurus แล้วก็ Suchomimus นั่นแหละ Baryonyx กินปลาเป็นอาหาร มีชีวิตอยู่ในช่วงยุคครีเทเชียสตอนต้น ความยาว เจ็ดจุดห้า ถึง สิบ เมตร หนักประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ตัน เจ้านี่มีเล็บมือแหลมคมที่โค้งงอราวกับตะขอ ยาวถึง สามสิบเอ็ด เซนติเมตร นามของเจ้านี่จึงแปลว่ากรงเล็บที่แข็งแรงยังไงล่ะครับ ก็จะประมาณนี้แหละฮะ เรื่องราวการผจญภัยรอบนี้ของผมผมน่ะอยากจะไปต่อจริงๆนะ ผมมีเรื่องอยากจะเล่าอีกตั้งมาก อยากตะลุยโลกไดโนเสาร์กับคุณผู้ชมต่อ อยากลองขี่เควสโซโคแอตและสัตว์เลื้อยคลานบินได้ที่ใหญ่ที่สุดดู อยากสร้างสวนไดโนเสาร์ที่ทั้งสวยและเจ๋งให้น้องๆได้ชม อยากแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับไดโนเสาร์ที่ผมหลงไหลให้คุณผู้ชมได้รับฟังมากกว่านี้ ผมยังไม่ได้เจอกับ T-Rex หรือสร้าง Indominus Rex สุดเจ๋งเลยด้วยซ้ำ และถึงแม้ผมจะกู้ไฟล์เซฟกลับมาได้ มันก็ไม่มีอะไรการันตีว่าอีก เจ็ดสิบสาม วันที่เล่นต่อจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก ผมอยากจริงๆนะ อยากจะไปต่อกับซีรีส์นี้ แต่เพราะผมชอบไดโนเสาร์มาก และรู้ว่าน้องๆก็ชอบด้วยเช่นกัน ผมจึงอยากรอ รอให้ mod นี้เสร็จสมบูรณ์กว่านี้ ใช่ครับ จริงๆแล้ว mod นี้ยังเป็น beta อยู่เลย มันจึงมีปัญหาทั้งในตัวมันเอง แล้วก็ความเข้ากันได้กับ mod อื่น ผมจึงจะรอครับ รอให้สักวัน mod ที่ประกอบสร้าง mod pack นี้มันสมบูรณ์ขึ้น และถ้าวันนั้นมาถึง ผมอาจจะหยิบ Minecraft ร้อยวันในยุคไดโนเสาร์กลับมาเล่นอีกครั้งก็ได้ แต่ครั้งนี้ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ แต่เอาเถอะ จริงๆแล้วผมจะไม่อัพคลิปนี้ก็ได้ ผมจะไปหาซีรีส์อื่นทำและทำเป็นลืมๆสิ่งที่เคยปูไว้ก็ได้นะครับ ผมไม่อยากให้เป็นแบบนั้น ไม่อยากเลยจริงๆ ผมน่ะอยากสร้างช่องที่เป็นเหมือนครอบครัว ช่องที่คุณผู้ชมได้เห็นการทำงานจริงๆของผม ได้เห็นว่าผมทำทั้งหมดนี่คนเดียวได้ยังไง ต้องเจอกับอะไรบ้าง แล้วบางครั้งก็เกิดปัญหาในการทำคลิป แล้วผมแก้ไขหรือสู้กับมันได้ยังไง ผมหวังว่าคลิปสไตล์นี้จะทำให้คุณผู้ชมรู้จักกับผมที่เป็นผมมากขึ้นไปอีกนะครับ แล้วผมก็หวังว่าเรื่องราวการแก้ปัญหาของผมในครั้งนี้ มันจะไปจุดประกายให้คุณผู้ชมฮึดสู้ เวลาที่เจอปัญหาถาโถมเข้ามาในชีวิตนะครับ ผมรักทุกคนมากๆ ขอบคุณสำหรับ หนึ่งล้าน Subscriber จริงๆ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ